สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงนำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติ มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์เยี่ยมชมการดำเนินงานศูนย์การพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเก้า นาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ทรงนำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติ มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์เยี่ยมชมการดำเนินงานศูนย์การพัฒนาเขาหินซ้อน ในการนี้ทอดพระเนตรวิดิทัศน์สรุปผลการดำเนินงาน และทอดพระเนตรนิทรรศการบ้านของพ่อ ซึ่งเป็นนิทรรศการถาวร เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และผลสำเร็จการดำเนินงานของศูนย์การพัฒนาเขาหินซ้อน จนสามารถพลิกฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์ ทำให้ราษฎรมีอาชีพและรายได้เลี้ยงตัวเองได้อย่างยั่งยืน แบ่งการจัดแสดงออกเป็นสี่ส่วนได้แก่ฟ้าพิโรธ เมื่อฟ้ามาโปรด ฟ้าประทาน และไพร่ฟ้าหน้าใส พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการแสดงผลการดำเนินงานและผลิตผลด้านการเกษตร ที่ขยายผลสำเร็จสู่เกษตรกรอาทิ การแปรรูปชาใบหม่อน การผลิตน้ำส้มควันไม้จากการเผาถ่าน การปลูกหญ้าแฝก การแปรรูปผลิตภัณฑ์สมุนไพร การผลิตปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ การเพาะเห็ดแบบครบวงจรได้แก่เห็ดหลินจือ เห็ดนางฟ้าภูฏาน มีทั้งจำหน่ายสดและแปรรูปการปลูกมะนาวนอกฤดูในวงบ่อซีเมนต์ การปลูกข้าวหอมในระบบเกษตรยั่งยืน การแปรรูปสมุนไพร การเลี้ยงกบ เป็ด และไก่ไข่ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีความโดดเด่นของศูนย์ นอกจากนี้ยังมีการสาธิตการสีข้าวตำข้าวด้วยครก การผลิตน้ำข้าวกล้องงอก รวมถึงจัดแสดงเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำนาและเกี่ยวข้าวแบบดั้งเดิม อาทิ ครกตำข้าว เคียว ถังตวงข้าว เครื่องสีฝัด และติ้วสำหรับนับข้าวเป็นต้น จากนั้นได้ประทับรถรางพระที่นั่งทอดพระเนตรกิจกรรมภายในพื้นที่ศูนย์ อาทิ สวนพฤกษศาสตร์ งานพัฒนาชุมชน งานประมง งานส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร งานวิชาการเกษตร และแปลงขยายพันธุ์หญ้าแฝกเป็นต้น ทั้งนี้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เพื่อให้เป็นสถานที่ศึกษาวิจัยค้นคว้าองค์ความรู้ด้านต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาอาชีพแก่เกษตรกร ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเปรียบเสมือนพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต เป็นต้นแบบของความสำเร็จในการบริหารจัดการที่เป็นระบบ และเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าไปศึกษา ที่ผ่านมาได้ทำการศึกษาทดลองและวิจัยด้านการปรับปรุงบำรุงดิน การพัฒนาป่าไม้และสิ่งแวดล้อมตามแนวพระราชดำริ เพื่อหาแนวทางและวิธีการพัฒนาด้านต่างๆให้เหมาะสม สอดคล้องกับสภาพพื้นที่ มีผลงานวิจัยจนที่มีผลสำเร็จ หนึ่งร้อยสิบสอง เรื่อง และสามารถขยายผลการพัฒนาไปสู่หมู่บ้านรอบศูนย์ได้ สาม ตำบล สี่สิบสาม หมู่บ้าน รวม หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสาม ครัวเรือน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบสี่นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังโรงแรมรามาการ์เด้นเขตหลักสี่ทรงเป็นประธานงานประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของสมาคมนักเรียนเก่าราชินีในพระบรมราชินูปถัมภ์ซึ่งจัดขึ้นเพื่อสานต่อการดำเนินงานของสมาคมที่ส่งเสริมสัมพันธภาพและเพิ่มพูนความรู้ระหว่างนักเรียนเก่านักเรียนปัจจุบันครูและผู้ปกครองรวมทั้งร่วมมือกันส่งเสริมการศึกษาและประกอบกิจการที่เป็นกุศลเพื่อประโยชน์แก่โรงเรียนและประเทศชาติ ในการนี้ประธานเข็มเชิดชูเกียรติให้แก่นักเรียนเก่าดีเด่นผู้ประสบความสำเร็จและประกอบคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติในด้านต่างๆและนักเรียนเก่าที่สำเร็จการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่มีผลคะแนนสอบยอดเยี่ยม สมาคมนักเรียนเก่าราชินีในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นสมาคมโรงเรียนสตรีแห่งแรกของประเทศไทยปัจจุบันได้บริหารงานมาครบรอบ เจ็ดสิบสี่ ปีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นอกจากจะดูแลโรงเรียนราชินีและโรงเรียนราชินีบนแล้วยังรับหน้าที่หลักในการดูแลสวัสดิการครูเกษียณอายุอีกทั้งอุปถัมภ์โรงเรียนขนาดเล็กที่ตำบลหนองบัวจังหวัดกาญจนบุรีที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารเรียนหลังแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบ และพระราชทานนามว่าโรงเรียนสมาคมนักเรียนเก่าราชินี ต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปในการถวายผ้าพระกฐินณ วัดสิรินธรเทพรัตนารามในพระราชูปถัมภ์ตำบลอ้อมใหญ่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมที่มหาวิทยาลัยธนบุรีจัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและนำรายได้สมทบทุนสร้างอาคารเรียนหนึ่งร้อยปีสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเพื่อรองรับจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้น วัดสิรินธรเทพรัตนารามเป็นวัดในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสังกัดธรรมยุติกนิกายโดยเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประทานที่ดินให้สร้างวัดเพื่อให้เป็นวัดที่สมบูรณ์ตามแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่าบวรได้แก่บ้านวัดโรงเรียนทั้งสามหน่วยงานจะประสานความร่วมมือและพัฒนาไปพร้อมๆกันเพื่อไปสู่ความสำเร็จและก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในลักษณะที่มีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเพื่อให้เป็นวัดตัวอย่างของชุมชนที่มีลักษณะเฉพาะต่างจากวัดอื่นทั้งด้านโครงสร้างบทบาทและหน้าที่อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ของสังคมมากขึ้นสมกับเป็นวัดเฉลิมพระเกียรติในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา สี่สิบแปด พรรษาวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังเชิญสังฆทานไปถวายแก่พระภิกษุสามเณรที่อยู่จำพรรษาเป็นประจำทุกปีปัจจุบันทางวัดมีรายได้จากการถวายสังฆทานและการถวายปัจจัยบำรุงวัดจากศรัทธาประชาชนทั่วไปและจากดอกผลของมูลนิธิสิรินธรราชวิทยาลัยและมีพระธรรมวราจารย์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารดำรงตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสมีพระภิกษุสามเณรจำพรรษา หนึ่งร้อยสามสิบ รูปก่อนเสด็จกลับส่งเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จอย่างทั่วถึงด้วย
ประชาชนจากทั่วสารทิศพร้อมใจไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดีที่ศาลาสิริราชร้อยปีโรงพยาบาลสิริราชตลอดทั้งวันนี้มีผู้แทนราชสกุลคณะบุคคลผู้แทนองค์กรและหน่วยงานต่างๆไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างต่อเนื่องอาทิหม่อมเจ้ากรณิกาจิตรพงศ์โรงเรียนโยธินบูรณะจังหวัดเพชรบุรีโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ชมรมนักรบดำค่ายกองพลทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์คณะศิษย์เก่าเซนต์ฟรังซิสเวียคอนแวนต์เจ็ดสิบห้าลูกเสือชาวบ้านกรุงเทพมหานครกลุ่มสามสมาคมโบลิ่งแห่งประเทศไทยโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดนครศรีธรรมราชสมาคมพ่อตัวอย่างแห่งชาติ นอกจากนี้ยังมีประชาชนทั่วไปทยอยไปลงนามถวายพระพร ส่วนใหญ่เดินทางมาจากจังหวัดต่างๆ เช่น ครูและนักเรียนจากโรงเรียนจ่านกร้องจังหวัดพิษณุโลก โครงการตามพระราชประสงค์หุบกระพงจังหวัดเพชรบุรี ชมรมคนรักในหลวงจังหวัดพิจิตร โรงเรียนกลับเพชรศึกษาจังหวัดสงขลา สมาคมจักรยานแห่งประเทศไทย เจ้าหน้าที่กองพลทหารม้าที่หนึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา โครงการอบรมธรรมะวันหยุด มูลนิธิกลุ่มแสงเทียนวัดบางไส้ไก่เขตธนบุรี สมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขณะเดียวกันมีประชาชนทั่วไปที่มาติดตามข่าวพระอาการประชวร ซึ่งต่างดีใจที่ทราบจากแถลงการสำนักพระราชวังว่าทรงมีพระอาการดีขึ้นตามลำดับ พื้นที่ป่าบ้านเหล่ากอหก อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย กำลังจะกลับคืนสู่ความอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ด้วยพระเมตตาของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่มีพระราชดำริให้จัดทำโครงการปลูกป่าสร้างรายได้แก่ราษฎรในพื้นที่ ผลจากการที่ป่าไม้ต้นน้ำลำธารถูกบุกรุกทำลายอย่างรวดเร็ว ส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีความห่วงใยต่อปัญหาดังกล่าว จึงพระราชทานแนวทางการพัฒนาเพื่อฟื้นฟูป่า ด้วยการปลูกไม้หลายระดับ ผสมผสานระหว่างไม้ป่ากับไม้เศรษฐกิจ ในลักษณะสี่ชั้นเรือนยอด ได้แก่ไม้ป่า ไม้ผล ไม้พุ่ม และไม้หัวใต้ดินภายใต้โครงการสร้างป่าสร้างรายได้ เป็นการฟื้นฟูสภาพแวดล้อม ป้องกันการพังทลายของดิน เพื่อช่วยเหลือราษฎรตำบลเหล่ากอหก อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย โดยได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานในพื้นที่อำเภอนาแห้ว เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา การดำเนินงานนั้นมีการบูรณาการร่วมกัน เพื่อให้มีทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วม ทั้งหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และประชาชนในพื้นที่นอกจากจะเป็นการเพิ่มพื้นที่ป่าให้กับประเทศแล้ว ยังให้ราษฎรในพื้นที่เข้าร่วมโครงการ มีรายได้เลี้ยงครอบครัวอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ลดปัญหาบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน และคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับธรรมชาติ ที่สำคัญต้องให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืนตลอดไป ปัจจุบันดำเนินการใน สาม ตำบล เจ็ด หมู่บ้านของอำเภอนาแห้ว มีสมาชิก หนึ่งร้อยสิบเก้า ราย
สร้างป่าสร้างรายได้ ก็เป็นส่วนที่ทางโครงการ พระราชดำริเราได้คิดว่าทำไงให้ประชาชนอยู่กับป่าได้แล้วก็ประชาชนรักป่าก็จะมีการปันส่วนขณะนี้ประชาชนก็จะแบ่งส่วนหนึ่งจากการปลูกข้าวโพดนั้นประมาณสามไร่ห้าไร่แต่ละรายเอามาปลูกปลูกป่าสร้างรายได้ขณะนี้เราก็จะมีการปลูกมะคาเดเมียเข้ามาอีกด้วยซึ่งเป็นป่าเป็นระยะยาวคราวนี้ในจุดนี้เราก็อยากจะจุดประกายในความคิด ของ เจ้าของที่ดินไอ้ผู้ผู้ที่ครอบครองที่ดินหรือนั่นว่าตรงเนี้ยมะคาเดเมียเนี่ยเป็นพืชที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้เราแล้วก็เราก็จะปลูกขึ้นมาเพื่อเป็นรายได้ยั่งยืนเพราะว่ามีต้นอายุยืนถึงแปดสิบปี อันนี้ก็ก็จะทำให้เขามีรายได้อยู่กับป่าได้ไม่ความอุดมสมบูรณ์ก็จะกลับคืนมา
คือจริงๆแล้วโครงการนี้พระองค์ทรงเป็นห่วงที่เกษตรกรทำพืชเชิงเดี่ยวคือปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ว่ามันเป็นการบุกรุกป่าเยอะถ้าเกษตรกรหันมาทำพืชผสมผสานเป็นการสร้างป่าแล้วให้มันมีรายได้ให้เกษตรกรคือให้ชาวบ้านอยู่กับป่าอย่างมีความสุข แล้วจะทำยังไงให้มันเกิดป่าแล้วมีรายได้ ก็เลยเกิดโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ขึ้นมา เพื่อทดแทนป่าที่ชาวบ้านได้บุกรุกไปครับ
ในโอกาสมหามงคลที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จึงเป็นโอกาสดีที่หน่วยงานต่างๆจะผนึกกำลังกันขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวให้บรรลุวัตถุสู่เป้าหมายเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้คุณปิยณีเทียมอัมพรและดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ